ถ้าวันนี้คุณทำธุรกิจทำยังไงให้คุณมีแรงฮึดที่จะสู้ในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ครับ หลายๆคนบอกว่าเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยรู้สึกมันท้อรู้สึกไม่มีแรงฮึดรู้สึกหมดแรงครับ ปิดการขายก็ยากลูกค้าก็บอกไม่มีตังค์คู่แข่งก็ดั้มราคาลงมาทุกที ลูกค้ารายแรกก็โดนปฏิเสธ ลูกค้าประจำก็ค่อยหายไปทีละคนสองคนคนสองคนทำยังไงครับ ถ้าวันนี้คุณเจอปัญหาแบบนี้ครับให้คุณทำแบบนี้ครับ การที่คุณรู้สึกว่ามันมืดไปหมด การที่คุณรู้สึกว่ามันท้อรู้สึกว่าไม่มีแรงฮึดมันเกิดจากคุณไม่มีความหวังครับ แต่ผมไม่ได้บอกว่าให้คุณเสแสร้งสร้างความหวังขึ้นมาหลอกตัวเองไม่ใช่งั้นนะครับ ความหวังมันจะเกิดขึ้นได้ต่อเมื่อคุณเห็นโอกาสครับ คือถ้าวันนี้คุณเดินไปในถ้ำที่มันมืดมืดในอุโมงค์มืดมืดเดินไปแล้วร้อยเมตรก็มืดสองร้อยเมตรก็มืด เดินไปกิโลสองกิโลก็ยังมืดอยู่มืดอยู่ คนมันก็หมดความหวังกับการเดินครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเอาตัวเองออกจากจุดนั้น แล้วพยายามไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จะไป take course สิ่งใหม่ๆ ไปอ่านหนังสือเล่มใหม่ๆนะครับ ไปฟังสัมมนาใหม่ๆ มันจะทำให้คุณเกิด inspire ครับ คุณจะเกิด โอ้ย ไอ้นั่นก็ทำได้นี่ ไอ้นี่ก็ทำได้ ไอ้นู่นก็ทำได้ เฮ้ยฉันยังมีตรงนี้ยังไม่ได้ทำอีกนะ เฮ้ย คนนั้นก็ทำนั้น มันสามารถประยุกต์ของฉันได้ไหม แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเห็นปลายทางอุโมงค์เนี่ย คุณเห็นแสงไฟครับ เฮ้ย มันสามารถทำได้นะ เช่น เมื่อก่อนเนี่ยนะฮะ สมมุติเล่นๆว่ามีลูกค้าทักมา สิบ คน คุณปิดได้แค่ สาม คน อีก เจ็ด คนบอกว่าไม่มีตังค์ แต่วันนี้คุณไปเรียน อ๋อเขาปิดการขายเขาปิดอย่างนี้นะ เฮ้ย มันสามารถทำได้ เฮ้ย มาสอนแอดมินคุณ มาสอนทีม มาสอนเซลล์คุณ มันสามารถทำแบบนี้ได้นะ แล้วคุณก็ไปประยุกต์ทำตาม คุณจะรู้สึก เฮ้ย มันมี มันเริ่มมีความหวัง เมื่อความหวังกลับมาครับ แรงฮึดต่างๆ ก็จะกลับมาครับ อย่าลืมนะครับว่าเลเวลของธุรกิจเนี่ยเป็นไปตามเลเวลของเจ้าของครับ เมื่อเจ้าของเนี่ยอัปเกรดความรู้เพิ่มมากขึ้น ธุรกิจก็จะอัปเกรดการโตมากขึ้นไปเรื่อยๆครับ ดังนั้นตอนนี้ถ้าเกิดคุณไม่มีแรงฮึด คุณรู้สึกว่ามันมืดแปดด้านครับ ผมแนะนำให้คุณไปหาสิ่งที่คุณจะเรียนรู้ได้เพิ่มเติมเพื่อเข้ามาช่วยธุรกิจ แล้วเมื่อคุณเห็นความหวังแรงฮึดนั้นจะกลับมาครับ คุณสามารถเข้าไปดูวิดีโอย้อนหลังของผมเนี่ยกว่า หนึ่งพัน วิดีโอที่ YouTube Channel Coach Bank Supakit ครับ หรือถ้าคุณต้องการให้เจ้าที่ของผมเนี่ยส่งคลิปวิดีโอใหม่ทุกวันตอนเช้ามาให้คุณเนี่ยนะครับ คุณสามารถได้ที่ไซ แบงค์สุภกิจครับ ทุกครั้งที่มีคลิปใหม่เราส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณโดยทันทีครับ